เขา
อ๋อคันสีขาวไว้ สีแดงเล็ก สีดำ
เขา
เขา
รถปู
คันนี้รถใคร
อันนี้รถใครที่น้องนั่ง
นั่งรถ
นั่งรถใครอยู่ตอนเนี้ย น้องนั่งรถใคร
นั่งรถปู
อ๋อรถปูรถอะไรรถกระบะใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้ารถอะไรอ่ะ
รถปิกอัพรถปู่ สีอะไรนะคะ
สีดำ
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่รถปู่สีอะไรครับ
รถปูสีดำ
เนี่ยน้องเห็นในนี้สีดำ
ไม่ใช่ ข้างในข้างนอกสีอะไร
ข้างนอก
อันนั้นสีขาว
สีขาว ภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงรถปู่สี ขาวไว้ ท่องภาษาอังกฤษหน่อยสิ A
นี่สีอะไร เนี่ยคันนี้สีอะไรเนี่ยคันวิ่งไปเนี่ย
ไม่ทันแล้ว อันนี้คันนี้ สีอะไร ฮะ
เนี่ยคันนี้สีอะไร
อันนี้สีอะไร ไม่ทันเหรอ
รถ รถ
รถอะไรอ่ะ
อันนี้รถ
รถเก๋ง ท่อง A ดีกว่า
A B C
ไม่ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ ไม่อยากท่องอ่ะ
หนึ่งสองสาม
4 5 6อะไรต่อ
วัน วันก็ไม่เอา
ย่าถ่ายนี่จะไม่เอาไม่เล่น รู้
จะเอาอะไรดีเนาะ เอาฝุ่น PM นอกรถเยอะเลย ฝุ่น PM ขมุกขมัวเลย
อ่ะท่อง ABC ให้คุณย่าฟังหน่อย
เอาไว้ที่
เบาไป
เอาใหม่ เอาเสียงดังๆ
A
ใครพาทำเสียง
ก็ย่าบอกเสียงดังๆ
เสียงสูงเสียงสองอันนี้เขาเรียกเสียงสอง เอาใหม่เสียงธรรมดา A A
Y N
เอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ต้นกล้าอายุ2 ขวบแล้วครับ
ปีนี้เข้า3ครับ
2 ขวบครึ่งแล้วครับ จะย่าง 3 ขวบแล้วครับ
ขวบกว่าแล้ว
เดือนมิถุนาใช่ไหม
เดียวนะ
พฤษภา
28 พฤษภา28 พฤษภา
อ้าวเกิดเดือนเดียวกับกูเลย
ร้องเพลงดีกว่า Falling down Falling down เอาเพลงอะไรดีอาน้อย เขากำลังทำคลิปอยู่ผ่อนเสียง
อ๋อให้ปู่ร้องเหรอ แค่ไหน
น้อย
แค่น้อยเหรอ
พี่ไหน
พี่น้ำใสร้องหน่อย พี่น้ำใสพาน้องร้องหน่อย
แล้วแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับแล้ว
เอาเพลงอะไรดีช้างช้างช้าง หนูร้องเพลงอะไรได้บ้างเนาะ หืม พี่น้ำใสพาน้องร้องเพลงหน่อยค่ะ โอ้ยาก
กล้าร้องเพลงไหม